กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์อำพล จินดาวัฒนะ สมาชิกวุฒิสภาครับขอร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้วันสุดท้ายของสมัยประชุมที่ สองทับหกสี่ นะครับ ขอใช้เวลาตรงนี้อย่างมีประสิทธิภาพในเวลาที่กำหนดให้ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับขอบคุณท่านคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้นำเสนอรายงานดีๆฉบับนี้ เป็นฉบับ ท้ายสุดของสมัยประชุมครับ เป็นรายงานที่สำคัญและดีมากครับ แม้แต่ว่าจะอ่านยากสักนิดหนึ่ง นะครับเพราะเต็มไปด้วยเนื้อหาสาระอย่างดีมาก ผมเห็นด้วยกับการผลักดันเรื่องการใช้ การประเมินผลสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ต่อไปก็เรียกว่า เอส อี เอ ก็แล้วกันนะครับ ให้มีความก้าวหน้า และเป็นรูปธรรมให้ได้ เรื่องนี้บรรจุอยู่ในแผนการปฏิรูปประเทศซึ่งท่านประธานกรรมาธิการก็บอกแล้วว่า มันดำเนินการมาตั้งแต่รัฐบาลคสช.เห็นความสำคัญเรื่องนี้ ก็ผลักดันจนไปบรรจุอยู่ในแผนปฏิรูปประเทศด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าอ่านดูจากรายงานที่ท่านได้ติดตามความคืบหน้าเนี่ยก็เป็นที่น่าเสียดายที่ว่า ขณะนี้ยังไม่คืบหน้าไปไหน ไม่ว่าจะเป็นการทำแนวทางการทำ เอส อี เอ การดำเนินการในหลายสาขาและพื้นที่การจัดตั้งกลไกเชิงสถาบัน อันนี้ก็เป็นที่ น่าเสียดาย ก็เป็นเรื่องที่ทางวุฒิสภาเราซึ่งมีหน้าที่ติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งละ แสดงว่าเจตนารมณ์ตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วเห็นชัด สังคมเห็นชัดว่าเรื่องนี้สำคัญจนเขียนไว้ในแผน แต่ถ้าดูแล้ว อ่านจากรายงานนี้ชัดเจนว่าไม่คืบหน้า ตรงนี้ก็น่าจะเอาไปสามารถบรรจุอยู่ในรายงานการติดตามเสนอแนะเร่งรัดเพื่อจะเร่งรัดต่อไปครับ ผมก็คิดว่าเร่งรัดยังไงก็ยังช้าอยู่ดีแต่ก็เป็นเรื่องที่เราค้นพบเห็นชัดก็น่าจะได้ไปเร่งรัดต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ การจัดทำนโยบายสาธารณะแผนและแผนงานต่างๆเนี่ยสำคัญ เพราะว่ามันมีผลกระทบทุกด้านต่อสังคมถ้ายิ่งเป็นเรื่องใหญ่ๆก็มีผลกระทบมาก เป็นธรรมดาครับ มีคนได้มีคนเสียแน่นอนมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมีสิ่งที่เสียเกิดขึ้น มีผู้ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิได้ชี้แนะว่านโยบายสาธารณะที่ดีนั้นจะต้องเป็นนโยบายสาธารณะที่เป็นกุศลสาม คือศาสตราจารย์หมอประเวศวสี ท่านได้ย้ำมาหลายสิบปีแล้วและท่านก็ได้ชี้แนะว่านโยบายที่ดีนั้นต้องเป็นกุศลสาม อันที่หนึ่งต้องเป็นกระบวนการทางปัญญา ใช้หลักฐานทางข้อเท็จจริง ที่ผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์อย่างดี จนถึงระดับที่เรียกว่าการสร้างนโยบายบนฐานความรู้ ข้อที่สองจะต้องเป็นกระบวนการทางสังคม ที่ให้นโยบายสาธารณะเนี่ย ซึ่งกระทบกับทุกภาคส่วนที่ผมเรียนแล้วผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายในสังคมควรได้เข้ามามีโอกาสมีส่วนร่วม รับรู้เรียนรู้ร่วมกันกำหนดนโยบายเลือกทางเลือก ทุกอย่างควรจะเป็นกระบวนการที่โปร่งใสทุกฝ่ายเข้าร่วมได้ ข้อที่สามเป็นกระบวนการทางศีลธรรม คือนโยบายสาธารณะที่ดี ต้องเป็นไปเพื่อความถูกต้องดีงามเป็นประโยชน์สุขของคนในสังคมไม่แฝงเร้นประโยชน์เฉพาะพวกเฉพาะกลุ่ม นี่คือนโยบายสาธารณะที่เป็นกุศลสาม ท่านประธานที่เคารพครับที่ผมนำมากราบเรียนตรงนี้เพราะอะไร เพราะอยากจะกราบเรียนว่า เอช อี เอ เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราคาดหวังว่า จะทำให้การกำหนดนโยบายสาธารณะนั้นเป็นไปตามกุศลสามครับ ทุกวันนี้เราใช้เครื่องมือต่างๆนั้นหรือการกำหนดนโยบายนั้นทางฝ่ายการเมือง ทางฝ่ายบริหารคือทางฝ่ายรัฐบาลและราชการเป็นคนกำหนดเป็นหลัก ไม่เป็นไปตามหลักกุศลสาม เอช อี เอ จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งจะทำให้เกิดเรื่องนี้เราก็หวังเช่นนั้นนะครับ ท่านประธานครับกับผมได้มีส่วนมีประสบการณ์ ในช่วงทำงานอยู่ ได้มีโอกาสสนับสนุนการทำ อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ ทำเกี่ยวกับการประเมินผลกระทบด้วยเครื่องมือต่างๆ ภายใต้พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และอื่นๆมาร่วม สิบ ปี เห็นชัดเลยครับว่าเครื่องมือเหล่านั้นยังไม่เพียงพอ ในการที่จะทำนโยบายแผนงานแผนต่างๆที่ดีพอที่ให้ทุกฝ่ายได้รับการยอมรับ มันถึงเกิดเหตุเหมือนกับที่ท่านกรรมาธิการได้เล่าว่าหลายเรื่องมันยังติดขัดอยู่ตลอดเวลา เราก็หวังว่าการทำ เอช อี เอ แบบมีระบบ มีขั้นมีตอน จะช่วยทำให้เรื่องนี้มันเดินหน้าไปได้ เราจะได้โครงการแผนงานที่ดีและเป็นที่ยอมรับทุกฝ่ายครับ เอช ไอ เอ จำเป็นต้องนำเข้ามาทำ ท่านได้ยกตัวอย่างไปแล้วหลายเรื่อง ผมยกตัวอย่างเช่นอุโมงค์ผันน้ำข้ามลุ่มน้ำจากแม่น้ำยวม ผ่านแม่ฮ่องสอนตากเชียงใหม่จะมาเติมน้ำให้ที่อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อน ภูมิพล งบประมาณเกือบแสนล้านนะครับ ถ้าทำเพียง อี ไอ เอ มันจะได้เป็นเรื่องย่อยๆและจะไม่ได้รับการยอมรับหรอกครับมีความขัดแย้งเกิดขึ้นมากมาย และเห็นไม่หมดครับ ไม่ได้เห็นช้างทั้งตัวเห็นแต่เสี้ยวส่วนเท่านั้นเอง ก็จะเกิดปัญหาขัดแย้งตามมาอีกมากมายแต่ถ้าได้ทำ เอช อี เอ จะเห็นช้างทั้งตัว มองหลายมิติมองหลายด้านก็จะเกิดการยอมรับ ดูเหมือนจะช้าในขั้นตอนที่ทำแต่ถ้าทำแล้ว เมื่อตัดสินใจร่วมกันแล้วเดินโครงการจะเร็วกว่าที่เริ่มเร็วแต่ไปติดขัดก็ช้าในที่สุดเพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าเรื่อง เอช อี เอ สำคัญมาก นโยบายพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเรียกชื่ออะไรลงทุนอะไรด้านไหนประเทศจำเป็นต้องทำครับ แต่มันกระทบสูงครับ ถ้าแยกทำ อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ หรือ เอช เอ หรือ assessment ด้วยวิธีอื่นอื่นๆที่เป็นเน้นทางเทคนิคเนี่ย มันไปไม่ได้ แต่ถ้าทำ เอช อี เอ คาดว่าจะไปได้จากประสบการณ์ในนานาประเทศและจากองค์ความรู้ ก็ขอกราบเรียนว่าสนับสนุนเต็มที่ครับ รายงานฉบับนี้แล้วทำยังไงที่เราจะผลักดันแผนปฏิรูปเรื่องนี้ ที่มีอยู่แล้วให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย นะครับ ทุกฝ่ายเห็นตรงกันแล้ว จะดันต่อไปอย่างไร สุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้าย รายงานท่านได้เสนอแนะข้อเสนอไว้หลายเรื่องด้วยกัน ก็ผมเสนอแนะให้ท่านแบ่งกลุ่ม แล้วก็เอาที่มันสำคัญสำคัญขึ้นมา ถ้าเสนอทุกเรื่องแล้วลงไปในรายละเอียดมันจะทำให้ไม่รู้ว่าตรงไหนสำคัญที่สุดครับ ผมกราบเรียนขออนุญาตเพิ่มเติมเพียงสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง จำเป็นต้องออกกฎหมายไหมครับ ขณะนี้ท่านไปฝังเรื่องข้อเสนอว่ามีกฎหมาย เอช อี เอ อยู่ในข้อย่อย สิบเจ็ด ของข้อ สี่ คือกระบวนการจัดทำ เอช อี เอ ซ่อนอยู่ในหน้า หนึ่งสองหก เป็นการข้อย่อยมากเลยนะครับ ถ้าท่านคิดว่ากฎหมายสำคัญ หรือ ระเบียบสำนักนายกเพื่อจะไปสู่กฎหมายสำคัญ ต้องดึงมันขึ้นมาเป็นเรื่องแรกเลยครับ อันนี้ท่านซ่อนเอาไว้นะครับ กว่าจะอ่านเจอตั้งนานนะฮะ แล้วน่าจะอยู่ตรงส่วนที่เป็นกฎหมาย ท่านไปซ่อนอยู่ในส่วนที่เป็นกระบวนการครับ ก็ขอฝากท่าน ถ้าคิดว่าเครื่องมือนี้จำเป็นต้องมีกฎหมายรองรับ พูดให้ชัดเลยครับ ข้อที่สองครับ สุดท้ายจบครับท่านประธาน ท่านเสนอแนะจำนวนมากมุ่งไปสู่ที่สภาพัฒน์เป็นเจ้าภาพในเรื่องทำ เอช อี เอ ผมฝากเป็นข้อสังเกตให้ท่านได้พิจารณาให้ดีว่า ทำได้จริงหรือ แล้วสภาพัฒน์นั้น ที่มีภารกิจอยู่ในทุกวันนี้จะปรับกฎหมายหรือปรับวิธีหรือสร้าง องค์กลไกสร้างคนสร้างองค์ความรู้มาทำเรื่องนี้ได้จริงหรือครับ จะเสนอให้มีกลไกใหม่ได้ไหมครับ ที่จะเก่งในเรื่องการสานพลังรัฐ พลังสังคม ซึ่งหมายถึงเอกชนและประชาสังคม และพลังวิชาการ เอช อี เอ ต้องใช้วิชาการสูงนะครับ ต้องใช้ความร่วมมือสูง เพราะฉะนั้นองค์กรที่จะช่วยรัฐบาลเป็นกลไกดู เอช อี เอ ต้องเป็นองค์กรสมัยใหม่ ที่ไม่ใช่เป็นราชการ เบ็ดเสร็จล้วนๆครับ แต่จะต้องเก่งในเรื่องการทำงานสานพลัง เพื่อให้สังคมและทุกฝ่ายเข้ามาทำ เอช อี เอ ร่วมกัน ผมขออนุญาตกราบเรียนฝากท่านกรรมาธิการว่าท่านพิจารณาตรงนี้นิดหนึ่ง ผมทราบดีท่านเสนอสภาพัฒน์ก็อยากจะให้เป็นกลไกเก่าก็ดูเหมือนง่ายดี แต่ผมได้มานั่งอ่านรายงานแล้วก็ทบทวนจากประสบการณ์และผมคิดว่าน่าจะไปได้ยากลำบาก เราต้องกล้าตัดสินใจเสนอให้มีกลไกเล็กๆ ที่เหมาะสมกับเรื่องนี้เกิดขึ้นมา ซึ่งก็ไม่ใช่สผที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม อาจจะต้องมีกลไกเฉพาะจริงๆ เพราะมันเป็นเรื่องมิติทั้งสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคม ขออนุญาตเสนอเพียงสองประเด็นกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ